การดวลกันระหว่างราคูมิฮอคกับแชงคูสผมแดง เป็นหนึ่งในแมตช์ในตำนานที่แฟนๆ One Piece อยากเห็นที่สุด และแม้ว่าเอจิโร่โอดะจะยังไม่เปิดเผยว่าใครเหนือกว่ากันชัดเจน แต่เราสามารถวิเคราะห์ได้จากข้อมูลในเรื่อง มิฮอคฉายา นักดาบที่เก่งที่สุดในโลก สไตล์การต่อสู้ ดาบล้วน ไม่มีพลังผลปีศาจ ใช้ดาบดำโยรุ จุดเด่น ความแม่นยำสูงในการฟัน เคยเป็นคู่ดวลดาบกับแชงคูสมาก่อน และยังถูกขนานนามว่าเหนือกว่านักดาบทั้งปวง เคยกล่าวว่าไม่สนใจดวลกับแชงคูสอีกแล้ว เพราะแขนข้างหนึ่งหายไปแล้ว แสดงว่าเคารพในศักยภาพของแชงคูสเมื่อมีสองแขน แชงคูส ตำแหน่ง1ใน 4จักรพรรดิแห่งทะเล กัปตันกลุ่มผมแดง สไตล์การต่อสู้ ดาบ บวก ฮาคิ โดยเฉพาะฮาคิราชันที่รุนแรงมาก จุดเด่น ไม่มีพลังผลปีศาจ แต่มีฮาคิที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก อ้างอิงจาก SBS และบทล่าสุด แค่เดินเข้าใกล้ศัตรู ระดับพลเอกยังต้องลังเล ใน Movie One Piece Film Red และมังงะตอนหลังๆ เขาแสดงพลังฮาคิสังเกต ระดับสูงสุด ที่สามารถเห็นอนาคตระดับลึก และใช้ฮาคิราชันผสานกับดาบได้อย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าให้ทั้งสองสู้กันละปัจจัย มิฮอคแชงคูส ดาบ สูงสุด ระดับโลก แชงคูส ระดับจักรพรรดิฮาคิราชัน มิฮอคไม่เน้น แชงคูส โดดเด่นมาก ฮาคิสังเกต มิฮอคไม่เด่น แชงคูส มองเห็นอนาคต ประสบการณ์ มิฮอคสูงลุยเดี่ยว แชงคูส สูง เป็นผู้นำกลุ่มโจรสลัดใหญ่ พลังโดยรวม มิฮอคโดดเด่นด้านดาบ แชงคูส ครบเครื่องระดับจักรพรรดิสรุปเชิงวิเคราะห์ หากเป็นการดวลดาบล้วนๆ มิฮอคมีแนวโน้มเหนือกว่า เพราะเขาคือนักดาบที่เก่งที่สุดในโลก และแชงคูสเองก็เคยเป็นคู่ดวลดาบกับเขาแบบสูสีในอดีต แต่ถ้าสู้กันแบบเอาตาย ทุกพลังทุกเทคนิค แชงคูสมีความเป็นไปได้ที่จะเหนือกว่า ด้วยฮาคิระดับสุดยอด บวกสัญชาตญาณระดับเห็นอนาคต และภาวะผู้นำและจิตวิทยาการต่อสู้ สรุปโดยรวม มิฮอคชนะในการดวลดาบ แชงคูสมีโอกาสชนะในการสู้แบบจริงจังทุกอย่าง